สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับ ฝันน้องหล่าครับ ฝันน้องหล่า งวดวันที่ 16 มีนา 67 ฝันต่องวดครับ น้องหล่าก็เป็นคนที่ฝันดีคนหนึ่ง เพิ่นบอกว่างวดนี้ ฝันจนเลือดตกยางออกเลยนะบ่าวเพิ่นว่า เป็นจั่งใดคือจั่งว่าฝันเด้อจนเลือดตกยางออก ก็จักสิว่าจั่งใดเพิ่นว่า แต่ว่างวดที่แล้ว อันหนูฝันเพิ่นว่า หนูฝันว่ามีคนมาบอกเลข แต่ว่าหนูหังบ่ได้ซื้อ หนูหังบอกแต่แม่ หนูก็บ่ได้เอามาเว้าให้น้าบ่าวฟัง เพิ่นว่าซี้นะ งวดที่แล้วเพิ่นว่าเขามาบอก 97 เพิ่นว่า มาบอกเลขตัวเดียว 97 ก็เลยบอกเว้าให้แม่ฟัง แม่ก็เลยเพิ่นซื้อไว้ เพิ่นก็เลยได้โชค แต่ว่างวดนี้จักสิเป็นจั่งใดเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าฝันน้องหล่า ฝันแบบว่า จนเลือดตกยางออก เพิ่นว่ามันสิเป็นฝันดีบ่ บ่าวหน่อง เอ้ย น้าบ่าวเพิ่นว่า บ่าวหน่องว่ามันก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะ เจ้าของก็ตื่นขึ้นมาก็ไปใส่บาตรอิหยังก็ได้ ว่าซั่น เพื่ออันแก้สะเดาะเคราะห์อิหยังไปก็ว่าไปเนาะ ตามประสา เพิ่นบอกว่า หล่าก็อันไปอิหยังล่ะ ก็ไปใส่บาตรอยู่ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่าเว้าสู่ฟังแหน่เปียง บัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าความฝันเพิ่นนั่น เว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า เพิ่นขับรถมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆ ไปจอด ขี่ไปนำทางน่ะ ไปจอดติดไฟแดง เพิ่นว่า ไปจอดติดไฟแดง จอดอยู่ดีๆ มีรถอันกระบะ เพิ่นว่า มาชนท้าย มาชนท้ายหล่าอย่างจังเลยเด้ เพิ่นว่า บัดนี้ชนแล้วปุ๊บ หล่าก็กระเด็น แต่ว่าแปลกคือ มือนั่นมันบ่หลุดออกจากแฮนด์รถ เพิ่นว่า มือมันบ่หลุดออกจากแฮนด์รถ มือกับคนน่ะก็ลอยไปนำกัน บัดนี้ก็นางหล่าก็ตกลงไปในถนน บัดนี้หัวก็แตก เพิ่นว่า หัวก็แตก แต่ว่ามือน่ะยังจับแฮนด์รถอยู่ เพิ่นว่า อันเลือดนั่นอาบเต็มหน้า เพิ่นว่า หัวก็แตก เพิ่นว่า หัวก็แตก เลือดก็ไหลเต็มหน้าเต็มตัว เสื้อผ้านี่เปื้อนแต่เลือด เพิ่นว่า พอบัดนี้ก็ได้ยินแต่อันคนบอกว่า เอิ้นรถมาแหม 1669 1669 เอิ้นรถมาแหม ว่าซั่น พอบัดนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาประคองให้หล่านั่งลง เพิ่นก็ว่า ลงมือนั่นปล่อยออกจากแฮนด์รถได้แล้ว เพิ่นว่า หล่าก็เลยปล่อยมือออกจากแฮนด์รถ หล่าก็มานั่ง เพิ่นก็มาเช็ดเลือดให้ เช็ดปานใดเลือดก็แฮ่งไหล เช็ดปานใดเลือดก็ไหล แต่ว่าบ่เจ็บแหม เพิ่นว่า บ่เจ็บ แต่ว่าเลือดนั่นไหล เพิ่นว่าเลือดไหลบ่เซา บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เอิ้นรถ 1669 มาแหม เรียกรถ 1669 มาแหม บัดนี้พอได้สักพัก รถ 1669 ก็มา เขาก็เลยมาปฐมพยาบาล เพิ่นว่า เช็ดเลือดปานใดเลือดก็บ่เซา เช็ดเลือดปานใดเลือดก็บ่เซา เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็เลยเอาหนูนั่นใส่เปลแล้วก็เอาขึ้นรถไป หล้าก็ตกใจตื่น ตื่นมาจนสั่น เหงื่อนี่ไหลเต็มเลยเด้ เพิ่นว่า ย้าน เพิ่นว่า ย้านเลือด เพิ่นว่า เหงื่อว่าไหลเต็มเลย บัดนี้เพิ่นก็เลยไปบอกให้แม่เพิ่นฟัง เพิ่นก็เลยไปบอกให้แม่เพิ่นฟัง บอกว่า แม่ หล้าฝันแนวนี้ ฝันดีบ่ ว่าซั่น แม่ลาวว่า มันก็สิ ก็ฝันดีอยู่ดอก เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็เลยพาลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะ ไปใส่บาตรยามเช้า บ่าวหน่องก็เลยว่า อ้าว บ่เป็นหยังดอกหล้า เผื่ออีหล้ามีโชคก็ได้งวดนี้ ก็บ่แน่ อีหล้าอาจสิได้โชคก็ได้ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า แต่ว่าหล้าน่ะบ่ทันได้ซื้อเลขดอก หล้าบอกแต่อีแม่ให้ซื้อ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้อบ่นะ หล้าก็ขี่รถคันของหล้าล่ะ ทะเบียนรถน้องหล้าเนาะ 708 708 แล้วก็อายุน้องหล้า 22 ปี แล้วก็เลขรถที่ว่าเพิ่นเอิ้นมานั่นก็คือ 1669 1669 เลขรถพยาบาลที่เพิ่นเอิ้นมาน่ะ เพิ่นเอาให้เบิดเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้แค่ว่ารถกระบะนั่นมันเป็นจั่งใด เพราะว่ามันชุลมุน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเป็นรถผู้ใด หล้าก็จำทะเบียนรถหยังบ่ได้ดอก หล้าจำได้แต่ว่าคนโทรเอิ้นรถน่ะ 1669 มารับอีหล้าไปโรงพยาบาล อีหล้าก็ตื่นก่อนว่าซั่น อีหล้าก็เลยเว้าให้แม่ฟัง แม่ก็ว่าเดี๋ยวสิไปหาซื้อเลขไว้ เพราะว่าเลขรถอีหล้าก็ออกดูอยู่ เพิ่นว่า 807 นี่ออกดูดู เพิ่นว่า 807 708 นี่ หรือว่า 078 ออกดูคือกัน แล้วเพิ่นก็สิมาซื้อรถอีหยังกะ รถรีเฟอร์น่ะ 1669 น่ะ แล้วก็ถ้าเลขอายุเพิ่น 22 ปี อ้าว ฝันว่าเลือดตกยางออกนี่ก็ฝันดีเติบอยู่ พูดถึงเนาะ แต่ว่าในฝันนั่นมันบ่เจ็บเพิ่นว่า แต่ว่าหังเช็ดบ่ได้เลือดก็ไหลบ่เซาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ จะได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขฝันน้องหล้าครับ ฝันต่องวดครับ งวดวันที่ 16 มีนา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ เลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ครับ บางคนบอกว่า ช่องบ่าวหน่องให้เลขบ่แม่น เพิ่นว่า ก็จักสิให้แม่นจั่งใดเนาะ มันก็หลายคน หลายคนหลายคำเว้า บ่าวหน่องบ่แม่นคนวิเศษมาแต่ทางใดเนาะ พอสิฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด คันฮู้ปานนั้นบ่ บ่าวหน่องก็รวยผู้เดียวแล้วล่ะ บ่บอกไผดอก แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะ คันบ่าวหน่องฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด บ่าวหน่องก็เว้า บ่าวหน่องก็ซื้อผู้เดียวแล้วล่ะ บ่บอกคนดอกซะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> ไผสิฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด อ้าว จั่งใดงวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกัน คิดจั่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ฝันน้องหล่าครับ ลองนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งตัวเลขเพิ่น มักบ่มัก พิจารณาเอานะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปศาลแม่ฮันนี่ แล้วก็หลักกิโล เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปขอโชคกับไอ้พราหมณ์คือเก่า คอยติดตามนะครับเนาะ นี่ก็ใกล้มื้อแล้วล่ะ นี่ก็ใกล้มื้อแล้ว อีกบ่จักมื้อก็เลขสิออกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคันช้าไปหลาย เดี๋ยวมันสิไปหาซื้อบ่ทันนะครับเนาะ แต่ก็บ่แน่ มันอาจสิตรงกับเลขที่ซื้อไปแล้วก็มี แม่นบ่ครับ คืองวดที่แล้วนะ เลขไอ้ไข่นะ 79 หลายคนบอกว่า ซื้อเลขตัวนี้ไว้หลาย ซื้อไว้หลายแล้ว ซื้อไว้ก่อนที่บ่าวหน่องจะขอ เพราะว่าบ่าวหน่องก็บ่ได้ว่าคนถืกกับไอ้ไข่ แต่ว่ามันกลับไปตรงกันกับคนที่เพิ่นซื้อไปแล้ว แต่ว่าบางคนเพิ่นยังบ่ได้ซื้อ เพิ่นรอเลขไอ้ไข่ แล้วเพิ่นจั่งซื้อ แล้วเพิ่นก็ได้โชคกับไอ้ไข่ ก็มีหลายคนครับ จั่งใดงวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านกันสู่ผู้สู่คน ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก็ให้ได้รับโชคทุกๆใบ มีรางวัลทุกๆใบ แล้วก็ทุกๆงวดครับ งวดนี้วันที่ 16 มีนา 67 เฮามารับโชคกันอีกคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน บ่าวหน่องก็อยากให้ทุกคนมีโชค มื้อนี้ งวดนี้ เฮามารับโชคใหญ่ไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดอิหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกด้านทุกประการ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ